สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Beam and Bam Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิว HOT CUP ชาบูถ้วยร้อนนั่นเองค่ะ ร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนนั่นเอง ก็คือช่วงนี้เขาก็เขาเรียกว่าน้องก็โด่งดังพอสมควรเลยนะทุกคน เราก็เลยลองไปซื้อดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูวันนี้ด้วยนะคะ ก็อันนี้เขาบอกว่าร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนไม่ต้องเข้าไมโครเวฟพิเศษมากๆเลยอะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูเนาะว่าวิธีกินเขาเป็นยังไงนะคะทุกคน อันนี้เนาะก็เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยแยกถ้วยด้านในออก แล้วมันก็จะมีถุงทำความร้อนนะคะ ก็ให้แยกออกมา จากนั้นเนี่ยก็เอาน้ำเปล่าอะเติมใส่ถุงทำความร้อน แล้วก็ปรุงบะหมี่ แล้วก็เอาบะหมี่เนี่ยใส่ถ้วยเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องขอแกะซองก่อนนะคะทุกคน พอเราแกะเสร็จแล้วนะคะ อย่างที่เขาบอกเนาะว่าเราต้องแยกอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในถ้วยกันก่อนนะคะทุกคน ก็มีช้อน มีน้ำซอสปรุงรส แล้วก็มีตัวหม้อบะหมี่มาให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราต้องแกะเจ้าหม้อบะหมี่ก่อนเนาะ ของทั้งหมดนะคะ จะมีช้อน มีน้ำซอสปรุงรส มีถุงทำความร้อน นี่ทุกคน อันเนี้ยจะเป็นถุงทำความร้อนนะคะ ก็อันตรายมากๆเลยเนาะ อย่าให้อยู่ใกล้เปลวไฟ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำนะคะ ถ้าเราเลิกกินแล้วเนาะ แล้วก็จะมีถ้วยบะหมี่นะคะ เขาก็จะซีลมาให้อย่างดีเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแกะบะหมี่ก่อนนะคะ แล้วเรานะคะก็จะเอาถุงทำความร้อนนะคะ ออกแล้วใส่หม้อเอาไว้เนาะ อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่านะคะ มาเติมใส่ในถ้วยชาบูกันค่ะ ก็คือเราจะมาเติมใส่ถุงทำความร้อนเนาะ ก็สำหรับตัวเรานะคะ เห็นว่าเขาบอกว่ามันจะเดือดเหมือนกับเรากินในหม้อชาบูใช่ไหม เราก็เลยลองเอาหมูมาใส่เพิ่มนะคะ ก็ไปปั้นหมูมาใส่เพิ่มนะคะสำหรับรสชาบูน้ำดำนะทุกคนเขาจะมีน้องเห็ดมาให้ด้วยเนาะ น้องเห็ดหูหนูนะคะ อบแห้งมาให้ด้วย แล้วก็ใส่หมูลงไป แล้วก็เอาบะหมี่นะคะ วางทับหมูเนาะ แล้วเราก็เพิ่ม เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ เติมน้ำลงไป จากนั้นนะคะเราก็จะขอใส่ต้นหอมผักชีเพิ่มลงไปค่ะ จะได้ดูมีสีสันเนาะ ใส่น้องผักเข้าไป ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำเนี่ยไปเติมใส่ถุงทำความร้อนค่ะทุกคน เมื่อถุงทำความร้อนนะคะ ได้รับน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าเดี๋ยวมันจะพองแบบฟูบขึ้นมาเลยเห็นไหมทุกคน มันพองขึ้นมาก็คือเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ ทุกคน ควันขึ้นเลย เราก็เอาหม้อบะหมี่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ เนาะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็ปิดฝาเนาะ แล้วเราก็รอประมาณ 10-15 นาทีนะคะทุกคน ก็รอให้เขาเดือดเนาะ ก็เขาบอกว่ารอประมาณ 5-15 นาทีเนี่ย บะหมี่มันจะนิ่มพอดีค่ะ สำหรับเรานะคะ เราก็ขอแอบลองเปิดดูนิดนึงนะคะ ว่าเป็นไงก็ตอนนี้นะคะ น้องก็เริ่มเดือดแล้วก็บะหมี่เนี่ยก็เริ่มนิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอต่ออีกสักแป๊บนึงเนาะ รอให้บะหมี่มันสุกกว่านี้หน่อยค่ะ ทุกคนเห็นควันไหมคะ เราจะบอกว่าพอทุกคนอะรอแบบมันไปเรื่อยๆใช่ไหมประมาณสัก10นาทีเงี้ย มันจะมีควันขึ้นมาทางไอ้รูบนของหม้อเนาะ แล้วก็ระวังด้วยอย่าเอามือไปอังนะคะ มันร้อนมากเลย นี่ทุกคน ว้าว อันนี้นะคะเราก็เปิดมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอใส่น้ำปรุงนะคะ ใส่น้ำซอสนิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำซอสลงไปทีหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปรุงรสทีหลัง เทลงไปเลยค่ะ เพราะอันนี้มันเป็นรสชาบูน้ำดำนะคะทุกคน พอเทเสร็จเราก็จะคลุกนิดนึง คลุกน้องนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาน้องต่อแป๊บนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอชิมก่อนเนาะว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้นะคะเสร็จจริงๆแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ขอแอบปรุงรสเพิ่มนิดนึงนะคะจากนั้นก็เสร็จพร้อมกินแล้วทุกคนน้องร้อนมากแล้วก็หอมน่าทานมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอเวลาไปกินแป๊บนึงนะจ๊ะ ก็สำหรับรสชาบูน้ำดำนะคะแล้วก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบกินรสนุ่มๆหวานๆนะคะสำหรับตัวเราเนี่ยเคยลองชิมรสหม่าล่ามาแล้วนะคะหม่าล่าก็จะแบบว่าแซ่บๆเปรี้ยวๆแล้วก็แบบเผ็ดชาๆเนาะก็สำหรับคนชอบกินแซ่บๆแต่รสนี้นะคะก็สำหรับคนที่ชอบกินหวานๆเนาะรสไม่จัดนะคะก็แนะนำเลยอันนี้นะคะก็เหมาะสำหรับเด็กที่อยู่หอหรือว่าคนทำงานที่แบบเราก็ขี้เกียจที่จะทำกับข้าวหรืออะไรเนาะก็สามารถกินได้เลยแล้วน้องก็แบบร้อนด้วยเราสามารถใส่แบบผักเพิ่มหรือว่าเนื้อสัตว์เพิ่มก็ได้ค่ะก็ถ้วยหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่55 บาทนะคะทุกคนก็ อย่าลืมซื้อมาลองกินกันนะคะทุกคนเพราะว่า น้องก็อร่อยเนาะแล้วก็มันเหมือนกับว่าเราได้ลองแบบปรุงอาหารเนาะมันก็สนุกดีค่ะ ก็อย่าลืมลองนะคะแล้วก็สำหรับน้องๆหนูๆเนาะเวลาทำเนี่ยก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะช่วยดูแลด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็อันตรายนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Beam and Bam Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ